หนึ่ง ควรหลีกเลี่ยงอาหารที่มีพิวรินสูง สอง รับประทานอาหารที่มีพิวรินต่ำ เนื้อปลาสีขาวไข่ขาวปลาน้ำจืดผักผลไม้บางชนิดที่ไม่ใช่ยอดผัก สาม ถ้าเรากินอาหารที่มีกรดพิวรินสูงมากๆต่อเนื่อง สิ่งที่สะสมในร่างกายแล้วเจาะตรวจเจอเนี่ยก็คือจะเป็นกลุ่มของกรดยูริก คนที่มีภาวะไตเสื่อมแล้วกรดยูริกสูงด้วย หนึ่ง ควรหลีกเลี่ยงอาหารที่มีพิวรินสูง สอง รับประทานอาหารที่มีพิวรินต่ำ เนื้อปลาสีขาวไข่ขาวปลาน้ำจืดผักผลไม้บางชนิดที่ไม่ใช่ยอดผัก สาม ก็คือดื่มน้ำให้เพียงพอค่ะนะคะ อย่างน้อยวันละ แปดถึงสิบ แก้ว น้ำสะอาดนะคะ น้ำสะอาดน้ำเปล่าเนี่ยแหละค่ะ เป็นตัวที่ช่วยไดลูทหรือว่าช่วยเจือจางตัวกรดยูริกเราได้นะ พบว่าคนส่วนใหญ่นะคะ ที่อาจจะมีภาวะกรดยูริกสูงเนี่ย มักจะดื่มน้ำน้อยด้วย ดังนั้นก็อยากจะรณรงค์นะคะ ให้ดื่มน้ำเปล่านะคะ ดื่มน้ำเปล่าวันละ แปดถึงสิบ แก้วนะคะ ก็จริงๆไม่ต้องดื่มแบบ ไม่ต้องดื่มปริมาณมากๆในแต่ละช่วงเวลาก็ได้นะคะ ให้ทยอยดื่ม หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงดื่มแก้วนึงทุกชั่วโมงดื่มแก้วนึงแบบนี้ก็จะช่วยได้ดี แล้วก็เป็นน้ำเปล่า ถ้าเป็นอุณหภูมิห้องก็จะดีเยี่ยมเลยนะคะ นี่คือเรื่องของการดื่มน้ำให้เพียงพอ สี่ค่ะ คุมน้ำหนักตัวให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสม เรื่องนี้ก็สำคัญเช่นเดียวกันนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าการที่เรามีค่า บี เอ็ม ไอ หรือมีน้ำหนักตัวที่เกินนะคะ อวัยวะเราก็จะทำงานหนักขึ้นด้วยนะคะ ดังนั้นก็พยายามควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมนะ แล้วก็หลีกเลี่ยงนะคะ การดื่มแอลกอฮอล์นะคะ คือถ้าใครไปสังสรรค์ปาร์ตี้ได้บ้าง อันนี้ไม่มีปัญหานะคะ แต่ถ้าเกิดว่าทุกวันเลยอะไรอย่างนี้ หรือว่าถี่ๆก็อาจจะต้องลดละเลี่ยงนิดนึง คนที่ไตเสื่อมด้วย แล้วก็มีภาวะกรดยูริกสูงด้วยนะคะ สองอย่างนี้มักจะมาควบคู่กัน อยากจะให้หลายๆท่านมีค่าตรวจนะคะ ค่าตรวจของตัวเองที่มีติดไว้นะคะ เพราะบางทีถ้าเราไม่ทราบ เราเจออีกทีนึงอาจจะมีภาวะไตเสื่อมระดับ สี่ ระดับ ห้า ซึ่งก็จะต้องดำเนินไปสู่การฟอกไต